เป็นหญิงคล้ององค์ท้าวเวสสุวรรณได้ไหมครับโอ้จะหญิงจะชายจะจะเพศไหนจะไม่เลือกเพศได้หมดเลยครับถามว่าคล้องไปเพื่ออะไร อ่าถูกไหมคนส่วนใหญ่ที่บูชา นับถือเทพ ต่างๆก็จะ ก็จะไปยัดเยียดความสามารถให้เทพองค์นั้นองค์นี้ว่ามีความสามารถแบบนั้นแบบนี้ที่จะบันดาลให้เรานะครับ แต่เทพท่านจะบอกว่า กูก็อยู่ของกูดีๆนี่แหละ กูอยู่ของกูดีๆเลยกูไม่กูไม่ได้ยุ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่าแต่ถ้าแต่ถ้าเอง อ่ามีค่าเป็นไอดอล แล้วก็เองอยู่ในความดี สิ่งที่เองทำความดีนั่นแหละ จะดลบันดาลให้เองทั้งแคล้วคลาดทั้งมีโชคมีลาภและทั้งร่ำรวย ส่งเสริมทั้งโลกทางธรรม แต่ข้าเนี่ยอยู่ของข้าดีๆข้าอยู่เฉยๆของข้านี่แหละ นะแต่โอเคแหละเองมีค่าเป็นไอดอลเนี่ยถือว่าโอเคแล้วอย่างน้อยเองมีที่ยึดเหนี่ยวมีตัวอย่างมีแบบอย่างเว้ยงั้นการการนับถือบูชาไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องผิด นะครับไม่ใช่เรื่องผิดแต่เป็นความเชื่อ นะครับ แต่ความเชื่อแบบไหนและที่จะทำให้มันมาส่งเสริมตัวเรา อ่าคำว่าตัวเราย้อนกลับไปสองเรื่องเหมือนเดิมก็คือเรื่องของครอบครัว และอาชีพการงานเห็นไหมอาชีพการงานก็คือเงินในกระเป๋าแหละ ถ้านับถือเลยความเชื่ออะไรก็ตามแล้วส่งเสริมสองอย่างนี้ถือว่าโอเคคุณเชื่อได้เลย